หนึ่งในเป้าหมายของผู้นำสหรัฐอเมริกาคือที่วัดโพแห่งนี้ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาย้อนรอยว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมจุดไหนบ้างในวัดโพแห่งนี้ วันนี้ผมอยู่กับพระสุธีธรรมานุวัตรเจ้าคุณเทียบนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดโพครับ เจ้าคุณเทียบสวัสดีครับ
เจริญพรคุณนพจักรมาดคุณเนี่ยเหมือนกับประธานาธิบดีบารักโอบามา
ครับผม โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เออคล้ายคล้าย
ฮะ
คล้าย
เห็นบอกว่านอกจากมาดเหมือนแล้วเนี่ยผมพยายามเลียนแบบด้วยการเดินเข้ามาในจุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่จุดเดียวก็เมื่อท่านประธานาธิบดีมาก็ท่านยิ้ม
ครับ
ยิ้มแล้วก็มาใกล้ก็ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ก็ Good evening
ครับ
อาตมาก็กล่าวต้อนรับท่านเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดว่ายินดีต้อนรับท่านที่มาที่วัดโพแล้วก็พวกเราดีใจที่ท่านมาที่นี่
อืม ครับ
แล้วก็เชิญท่านอันนี้เหมือนเชิญคุณนพจักร
อืม
ในช่วงที
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมวันนี้คือย้อนรอยจริงๆ
่
เพราะว่าเข้ามาอย่างไงผมก็เข้ามาแบบนั้นเลย แล้วก็เจ้าคุณเทียบเนี่ยจะพาผมไปตามจุดที่ประธานาธิบดีเนี่ยไปได้เลย
ใช่ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน ใช่ใช่ที่ที่คุณนพจักรเดินนะเหมือนกับท่านประธานาธิบดีเดินเราจะเดินคู่กันไปแบบนี้แหละ
ครับ
นะแล้วก็ ท่านฮิลลารีคลินตันก็จะเดิน ตามนั้นมา
อืม สถานที่แรกที่วันนั้น
ก็มา ใช่เรียกว่า
เจ้าคุณเทียบพาคือที่
เนี่ยเนี่ยที่นี่แหละ
พระนอนแห่งนี้
ที่เรียกว่า
ครับแต่ผมถอดรองเท้านะครับ
พระ พุทธโลกนาถ
อืม
ท่านประธานาธิบดีกับ ฮิลลารีคลินตันท่านถอดรองเท้าทุกครั้งนะ
พอเห็นป้ายก็ถอดเลยนะครับ
อ่าถอดทุกครั้งเลยแล้วก็
ไม่ได้ต้องมีใครต้องบอกแนะนำใดๆทั้งสิ้น
ใช่ใช่แล้วท่านมาก็แนะนำท่านบอกท่านก็ถามฮิลลารีถามว่าทำไมจึงยกมือ
ครับ ครับ
อาตมาก็บอกว่านี่เป็นพระปางประทานพร
อืม
give you blessing แล้วก็พระโลกนาถนี่
อืม
มีอายุประมาณห้าร้อยกว่าปีแล้ว รัชกาลที่หนึ่งให้นำ มาตอนที่มาสร้าง มาซ่อมที่วัดโพธิ์
ครับ
สมัยนั้นอยู่ที่อยุธยา
อืม
แล้วก็ อาตมาก็บอกว่าพระโลกนาถเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ คนที่ไม่มีลูกแต่งงานแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ขอพรมันเป็น belief มันเป็นความเชื่อ
ครับ
นะแล้วก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะต้องเป็นวันพระ
ครับ
นะ
วันนั้นใช่วันพระไหมครับท่าน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วันพระแล้วก็
ฮะ
ท่านประธานาธิบดีก็หันมาบอก ท่านคลินตันบอกว่าเรานี่ยกเว้นเพราะว่าเรามีลูกแล้ว ท่านก็หัวเราะกัน
อ๋อ <laughs>
เจ้าว่าท่านนั่งที่นั่นนั่งที่นั่น
อืม
อาตมาก็พา ท่านประธานาธิบดีบารักโอบามา ไปไหว้ ท่านไปไหว้ แล้วท่านก็ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณเจ้าวาด
เอ๊ะท่านประธานาธิบดีเนี่ยได้ก้มกราบเลยไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ไม่กับแบบคุกเข่า ย่อเข่าแล้วก็ไหว้แล้วก็ขอบคุณที่
ครับ
เจ้าวาดต้อนรับ แล้วอาตมาก็บอกว่าเจ้าวาดเนี่ยอายุเก้าสิบหกปี
อืม
นะแล้วก็ตามธรรมเนียมไทย ถ้าหากว่าคนได้มาไหว้พระที่มีอายุ สูงหรือคนสูงอายุเนี่ย คุณจะมีอายุยืนนาน
อืม
ก็เลยบอกว่าท่านจะมีอายุทั้งสองท่านจะมีอายุร้อยปี
ครับ
ก็เลยบอกท่านไปอย่างนั้น
บอกทั้งประธานาธิบดีแล้วก็บอกทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศฮิลลารีคลินตันด้วยทั้งสองท่านตอบว่ายังไงครับตอนนั้น
แล้วก็ ท่านท่านคลินที่คลินตัน ท่านท่านก็หัวเราะ ยิ้มชอบใจ
ครับ
แล้วก็แนะนำเรื่องพุทธเทวปฏิมาก่อน แล้วก็ จิตรกรรมฝาผนัง
อืม
แล้วก่อนที่จะลงเนี่ย อาตมาก็บอกว่าท่านเนี่ย ไม่ใช่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐเท่านั้นแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของโลก
ครับ อืม
หน้าที่ของท่านเหมือนกับพระโพธิสัตว์
ครับ
โพธิสัตว์มีหน้าที่คอยช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านในฐานะเป็นพี่เบิ้มใหญ่เนี่ยจะต้องดูแล ประเทศเล็กๆอย่างเช่นประเทศไทยประเทศกัมพูชาประเทศพม่าเป็นต้นเนี่ย ท่านหัวเราะ
อืม
ชอบใจบอกเลยคุยกันไปเรื่อย
มีแบบว่าจุดไหนที่ท่านประธานาธิบดีเนี่ยอยากหยุดแล้วก็สำรวจไหมครับ
ไม่ไม่คือเราเดินคุยทีอาตมาในช่วงที่คุยเนี่ย
ครับ
อาตมาก็บอกว่าประธานาธิบดี เราเนี่ยเกิดปีเดียวกัน
ครับ
แต่ท่านก็ถามอาตมาว่าเกิดเดือนไหน
อ๋อเจ้าคุณเทียบกับประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยอายุเท่ากันนะครับ
เออปีเดียวกันอ่าปีเดียวกันเลย
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ท่านก็บอกอ้าวงั้นเราก็เพื่อนกันสิ
อ๋อ
อาตมาก็จับแบบนี้อ้าวประธานาธิบดีเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ครับ
เออฉันเนี่ยโชคดีมีเพื่อนเป็นประธานาธิบดี
ครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางตามที่
เออใช่ใช่ท่าน
ทั้งสองท่าน
ท่านท่านของท่าน ท่านของท่านในนั้นอยู่
อืม
ขึ้นไป
อันนี้เป็นวิหารพระนอนนะครับ
เป็นวิหารพระนอน คือเขาติดไฟแบบสว่างไสวมากนะ
อืมโห
โอ้โหฝรั่งโอ้โหสวยมากเลย
ท่านเจ้าคุณผมสารภาพหนึ่งอย่าง
เออ
นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาเห็น
อ้าวอ้าวนพนพจักรมีบุญดิ
วิหารพระมอนพระนอนนี้
นี่นี่
ผมก็ต้องตีตัวเองครับความจริงตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเรียนอยู่ที่ท่าพระจันทร์
อ่า เดี๋ยวที่ธรรมศาสตร์เลย
เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับแต่ไม่เคยได้มาเลยครับ
นี่เธอ และอาตมาก็บอกว่าวิหารพระนอนเนี่ยพระนอนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ
ครับ
ความสุขและก็ความสำเร็จ
ครับ
นะตอนที่คุณเห็นใน ในภาพที่หัวเราะกันนะนะ มีใช่ไหมในภาพยามพระนอนนะ
ครับเห็นครับ
คืออย่างงี้ อาตมาก็บอกว่าท่านประธานาธิบดี ท่านมาเนี่ยท่านอธิษฐานซะ นะจะพบความสำเร็จถ้า ประเทศอเมริกามีประธานาธิบดีเนี่ยเป็นสมัยที่สามได้
อืม
ท่านจะเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่เป็นสมัยที่สามเพราะท่านมาอธิษฐาน
ครับ
ที่นี่
อื
ท่านก็บอกว่าโอ้เทอมที่สองฉันพอแล้ว
ม
ท่านก็
<laughs>
ชี้ไปที่ให้ฮิลลารีคลินตันก็แล้วกัน
ฮิลลารีอยู่ข้างหลัง
อ่าข้างหลัง
เออ
ก็เลยหัวเราะกันไง
อ๋อ บอกว่าประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าให้สมัยหน้าเนี่ยให้ฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีแล้วกัน
อ่า อ่าแต่มาให้ท่านให้ฮิลลารี ให้ท่านฮิลลารีก็แล้วกัน
ครับ
สันสองสมัยพอแล้วจะไปเลี้ยงลูกท่านเหมือนกันก็พูดติดตลกก็หัวเราะที่หัวเราะกันนั่นคือหัวเราะกันอย่างเงี้ยไง
ฮะ ช็อตนี้นี่หัวเราะกันคืนเลยนะครับ
อ่าหัวเราะกันหัวเราะกันนะหัวเราะพร้อมกันแล้วก็
ครับ
อาตมาก็บอกท่านฮิลลารีว่าท่านอธิษฐานซะเพราะว่ามันจะมีความสุขครอบครัวที่แต่งงานกันใหม่
ครับ ครับ
ครอบครัวที่ไม่ค่อยลงรอยกันมักจะมาขอพรที่นี่เนี่ยเป็น
ท่านเจ้าคุณ ผมยังไม่ได้แต่งงานแต่ผมขออวยพรขอขอพรก่อนได้นะครับ
ขอขอพรได้คุณก็อธิษฐานนะ
ครับ ครับ
อธิษฐานอธิษฐานจิต ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขก็แล้วจะคุณจะประสบความสำเร็จ
นี่อันนี้เป็นจุดที่สาม
จุดที่สามต่อไปจุด จุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายเป็นอะไรนะครับท่าน
จุดสุดท้ายก็เป็นเจดีย์สี่ราชการ
ครับ
ถ้าฝากเข้าไปนี่
อันนี้เป็นจุดที่สี่จุดสุดท้าย
จุดที่สี่จุดสุดท้าย อาตมาอธิบายท่านฟังว่าไอ้นี่
โอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่ ของรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
นี่รัชกาลที่หนึ่ง
จุดนี้เรียกว่าอะไรนะครับท่านรบกวนนิดนึงครับ
นี่เขาเรียกว่าเจดีย์สี่ราชการ
เจดีย์สี่ราชการนะครับจุดที่สี่จุดสุดท้าย
เป็นเจดีย์ที่ พระมหากษัตริย์สร้างถวายเป็นพุทธบูชาแล้วเนี่ยนะคุณนพจักรนะมี วัดโพธิ์วัดเดียวนะ
ครับ
ที่มีเจดีย์ของ พระมหากษัตริย์ในอดีตหนึ่งถึงสี่นะไม่มี
ครับ อืม
ในประเทศไทยไม่มีมีวัดโพธิ์วัดเดียว
ครับ
ท่านฮิลลี่ก็บอกว่าเนี่ย ท่านประธานาธิบดีนี้กำลัง raise fund หมายถึงว่ากำลังทำ มูลนิธิเพื่อช่วยเหลือคนยากจนทั่วโลก
ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหม วัดโพเนี่ยช่วย support President Project ท่าน
อืม
ท่านว่างั้นนะอาตมาก็บอกพูดแบบ แบบหัวเราะโอ้มาดาม President เนี่ยต้องช่วยวัด ท่านรู้ป่าวันนี้
ครับ
ท่านมาในวัด ปิดครึ่งวันขาดรายได้เป็นหลายสตังค์ แล้วเราก็หัวเราะไงช่วงนี้ที่หัวเราะเนี่ยหัวเราะตรงนี้
ครับ ครับ ตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ
จุดที่หยอกล้อกันเรื่องระดมทุนเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ
เนี่ย ในตอนนี้ตอนนี้เพราะว่าท่านฮิลลี่ตั้งประเด็นนะส่วนใหญ่ท่านฮิลลี่จะถาม
ครับ
ท่านประธานาธิบดีจะฟังมากกว่า
อืม
แล้วก็การที่ท่านมาครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาและโดยเฉพาะวัดโพธิ์นั้นเรียกว่าได้ไปเต็มๆโดยที่ไม่ต้องโฆษณา
อืม
คุณมีเงินร้อยล้านเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้ว่าจะโฆษณาได้ดีเท่าท่านโอบามา มาหรือเปล่า
อืม ครับ
เนี่ยแค่แค่อาตมาเป็นคนนำเนี่ย
ครับ อืม
อาตมายังเหนื่อย เพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้ก็มี
แต่คุ้มเหนื่อยนะครับท่าน
เนี่ยคุ้ม
ครับ
ก็คุ้มไงก็อาตมาจะบอกว่าเพราะอาตมา อยู่วัด อาศัยวัดนะเพราะที่ทำเนี่ย ทำให้วัด
ครับ
นะวัดได้ วัดได้ประโยชน์ ใช่ไหมล่ะเราต้องทำ
ครับ
นะ
อืม ครับผม